สวัสดีครับมาพบกับผมในช่องซ่อมจนพัง วันนี้ก็จะมาทำความสะอาดเครื่องปริ้นทุกรุ่นให้เหมือนใหม่มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Epson Brother Canon และก็ตัว H P วันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างจะเป็นรุ่น
Canon M P สองแปดเจ็ด
Check one two Check one two Check one two A R C ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ ทดสอบ A R C สวัสดีครับมาพบกับผมในช่องซ่อมจนพัง วันนี้ก็จะมาทำความสะอาดเครื่องปริ้นทุกรุ่นให้เหมือนใหม่มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Epson Brother Canon และก็ตัว H P วันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างจะเป็นรุ่น
Canon M P สองแปดเจ็ด
อุปกรณ์ที่ต้องใช้จะมีน้ำยาเช็ดกระจกหนึ่งขวด ขวดเล็กหรือขวดใหญ่ก็ได้แล้วแต่สะดวก สามารถซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท ตัวที่สองจะเป็นตัวสเตคลีน ครีมทำความสะอาดอเนกประสงค์หนึ่งขวด สามารถซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ ราคาจะประมาณ ห้าสิบ บาทถึง เจ็ดสิบ บาท อุปกรณ์ตัวที่สามจะเป็นผ้าขนหนู หรือผ้าขนเป็ด หรือเป็นเสื้อผ้าเก่าก็ได้แล้วแต่เราสะดวก จะใช้ประมาณ หนึ่งถึงสาม ผืน แล้วแต่สะดวก ถ้าไม่มีจริงๆ ใช้ผืนเดียวก็ได้ จากนั้นก็จะเป็นกระดาษทิชชู่ หนึ่งถึงสอง ม้วน จากนั้นจะเป็นถุงมือยาง หนึ่งถึงสอง คู่ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่สะดวก จากนั้นก็จะเป็นตัวชุดไขควง หนึ่งถึงสอง ตัว เป็นไขควงแฉก ในกรณีที่เราใช้ไขควงจะเป็นการแกะเครื่องทำความสะอาด แกะเครื่องออกมาข้างนอก แต่ถ้าเราไม่ได้แกะเครื่อง ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ ในตัวไขควง จากนั้นก็จะเป็นแปรงนะครับ เป็นแปรงสีฟันเก่าก็ได้ จะเป็นแปรงทาสีก็ได้ พวกแปรงทาสีบ้าน หรือจะเป็นแปรงพวกแปรงปัด แปรงตัดผมอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่เราสะดวกนะครับ
ก่อนที่เราจะทำความสะอาดเครื่องให้เราเสียบปลั๊กเปิดเครื่องปริ้นดูก่อน เพื่อจะ print test ดูว่าเครื่องใช้ได้ปกติไหม แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้แกะเครื่องออกมาข้างนอก ไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องแล้วก็สั่ง print test ดูก็ได้นะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่อง ใส่กระดาษเข้าไป ตัวเนี้ย มันจะแสดงเป็นเลขหนึ่งนะครับ ก็คือปกติ แต่ถ้าไม่ปกติก็คือมันจะขึ้นโค้ด error เป็นเลขสามตัวนะครับผมอาทิเช่น อี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ อย่างเงี้ยครับ หรือมันจะมีไฟสีส้มตรงเนี้ยติดที่ตรงไฟ alarm ตรงนี้นะครับ อ่าแต่ถ้าในกรณีเครื่องมีปัญหา จากนั้นให้เราทำการ print test นะครับ โดยให้เรากดปุ่มคีมไขควงหนึ่งครั้ง ตัวเนี้ยหน้าจอจะเป็นตัว A จากนั้นให้เรากดปุ่ม Black หรือ Color ก็ได้หนึ่งครั้ง หลังจากกดปุ๊บ เครื่องก็จะปริ้นกระดาษแผ่น test มาหนึ่งแผ่นนะครับ จะช้าหรือเร็วแล้วแต่ตัวเครื่องนะครับ บางเครื่องก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วิ หรือ สิบห้า วิ หรือบางเครื่องก็ สองถึงสาม นาทีก็ได้ในกรณีที่เราสั่ง print test นี่นะครับ กระดาษ print test ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เพราะว่าเคสนี้ก็คือตลับสีดำแล้วก็ตลับสีของผมมันเสีย ถ้าปกติตัวนี้ก็จะเป็นเฉดสีดำ ด้านบนก็จะเป็นตัวตาข่ายช่องด้านบน แล้วก็ แถบตัวที่สองตัวที่สามนี่ก็คือจะเป็นตัวสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับ มันจะไม่เป็นขาดขาดหายหรือเพี้ยนแบบนี้ หลังจากที่เรา print test เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถเช็ดทำความสะอาดได้เลย ย้ำนะครับ ในกรณีที่เรา print test แบบนี้ ส่วนมากในกรณีที่เราแกะเครื่องทำความสะอาดนะครับ แกะเครื่องออกมาข้างนอก แกะออกมาทั้งหมดเลย แต่ถ้าในเคสไหนที่เราไม่ต้องแกะนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้อง print test ก็ได้นะครับ ผมแค่เอาตัวผ้าเช็ดเช็ดเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ลงพวกสเตคลีนนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะเช็คให้ดูก่อนว่าในกรณีที่เครื่อง อ่าที่แกะออกมาข้างนอกนะครับ เราต้อง print test ดูก่อนว่าเครื่องใช้ได้ปกติไหม เพราะว่าบางเคสเราแกะออกมาแล้ว พอประกอบแล้วเปิดเครื่องไม่ติดหรืออะไรต่างๆ หรือมีอาการ error ต่างๆนะครับ ถ้าในเคสไหนที่เราแกะเครื่องออกมาทั้งหมด แล้วค่อยประกอบเข้าใหม่อย่างนี้ครับ จากนั้นให้เราดับเครื่องนะครับ เอากระดาษออก ถอดปลั๊ก จากนั้นก็นำผ้านะครับ เช็ดทำความสะอาดโดยรวมก่อน ผมจะไม่ได้ทำคลิปละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพื้นที่ผมคับแคบนะครับ ผมจะเช็ดให้ดูคร่าวๆ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าในกรณีที่ตัวเครื่องปริ้นเราเลอะหมึกนะครับ ให้เรานำตัวกระดาษทิชชู่นะครับ แล้วก็น้ำยาเช็ดกระจกนะครับ ฉีด เช็ดทำความสะอาดก่อน ประมาณนี้ เช็ดให้แห้งก่อน ถ้าในกรณีที่เราลงสเตคลีนไปแล้ว ถ้าเราไม่เช็ดทำความสะอาดแบบนี้ ตัวสเตคลีนแล้วก็ตัวหมึกมันจะเลอะนะครับ มันผสมกันแล้วก็จะเลอะเปื้อน ติดตัวเครื่องทั้งหมดเลย เราต้องทำแบบนี้ก่อน จากนั้นค่อยเช็ดทำความสะอาดตรงนี้ รอสักครู่ ประมาณนี้ ในกรณีที่เราไม่ลงสเตคลีนนะครับ พอเครื่องมันแห้งแล้วตัวนี้มันจะเกิดคราบขาวๆ ตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือนใหม่ แต่ถ้าเราลงสเตคลีนไปแล้วก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเคลือบมันนะครับทำให้เครื่องเหมือนใหม่มากที่สุด หลังจากนั้นให้เราลงสเตคลีนนะครับ เช็ดทำความสะอาดเลย เราลงไปแล้วเราจะเห็นชัดได้เลยว่าเครื่องมันมีความมัน เคลือบเข้าไปเหมือนเครื่องใหม่เลย ประมาณนี้ หรือถ้าเป็นตัวกระจกนะครับตรงนี้ เราก็สามารถเช็ดได้เหมือนกัน ถ้าสมมติว่าตัวกระจกตรงนี้เราสกปรกนะครับ สามารถฉีดตัวน้ำยาเช็ดกระจกเนี้ยผ่านโดยตรงได้เลย แล้วค่อยนำตัวกระดาษทิชชู่ เช็ดแบบนี้ ให้มันแห้งก่อน แล้วค่อยลงสเตคลีนอีกรอบหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงสเตคลีนเลย Canon ทุกรุ่นจะทำเหมือนกัน จะเป็นรุ่นของตัว เอ็ม พี สองสามเจ็ด อี ห้าหนึ่งศูนย์ หรือพวกตระกูล เอ็ม พี สองห้าแปด หรือจะเป็นพวกตระกูล G นะครับ จี หนึ่งพัน จี สองพัน จี สามพัน จี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ จี สามศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือจะเป็นพวก จี สี่พัน ก็ทำเหมือนกันนะครับ ลักษณะเครื่องก็จะแตกต่างกันไม่มาก ก็เช็ดทำความสะอาดเหมือนกันเลย ถ้าเป็นพวกแผ่นด้านบนก็เช็ดได้เหมือนกัน เห็นไหมครับคราบสีฟ้าตรงนี้ออกออกหมดแล้ว ประมาณนี้ ถาดส่งกระดาษตรงนี้ก็เช็ดได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากมันจะมีคราบดินคราบฝุ่นตรงนี้นะครับ มันจะเช็ดออกยาก ถ้าในกรณีที่เราต้องการเช็ดนะครับ เราต้องได้แกะเครื่องทำความสะอาดทั้งหมดแล้วก็ล้างน้ำทั้งเครื่องเลย แล้วค่อยมาเช็ดทำความสะอาดอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แต่ขั้นตอนนั้นนะผมจะไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่ามันนาน แล้วก็ทำยาก ตัวนี้เราเช็ดพอ ประมาณก็พอครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงแท้งนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ แต่เราต้องได้ใช้ตัวแปรงนะครับ จะแปรงปัดผมอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแปรงสีฟันเก่าก็ได้นะครับ หรือเป็นแปรงทาสีก็ได้แล้วแต่เราสะดวก เช็ดอย่างนี้ก่อน แล้วค่อยนำตัวกระดาษทิชชู่ ตัวน้ำยาเช็ดกระจกฉีดทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยลงสเตคลีน เพราะพวกนี้มันจะเปื้อนหมึกนะครับ เวลาเราเติม จากนั้นก็นำผ้านะครับมาเช็ดอีกรอบหนึ่งให้แห้งก่อนแล้วค่อยลงสเตคลีน จากนั้นก็ลงสเตคลีนได้เลย ประมาณนี้ แล้วก็ให้เราวกมาดูตรงถาดกระดาษตรงนี้ เราจะเช็ดหรือไม่เช็ดก็ได้แล้วแต่สะดวก ตรงเนี้ยถาดส่งกระดาษ ถาดเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันสกปรกเราสามารถถอดได้นะครับ ตัวนี้จะถอดไม่ยาก ถอดน็อตสองตัวนะครับ ตรงนี้หนึ่ง สอง ถอดมาแบบนี้ แล้วก็ออกมา บางเครื่องบางรุ่นมันจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าในกรณีที่ขาล็อกตรงนี้มันไม่หัก หรือมันติดล็อกมันจะออกยาก ถ้าในกรณีที่เป็นพวก จี หนึ่งพัน จี สองพัน จี สามพัน พวกแท้งโรงงาน จี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ จี สามศูนย์หนึ่งศูนย์ ไม่ควรถอดหรือหักเอง มันจะหมดประกัน ถ้าในกรณีที่เกินสองปีไปแล้วหักได้เลย มันจะมีล็อกของมันอยู่ เขย่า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 แบบนี้ หรือถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับ หักเลยหักปุ๊บอย่างนี้เลย แต่ถ้าในรุ่นที่หักแบบนี้ ผมจะแนะนำรุ่นที่ติดแทงข้างนอกแบบนี้ครับ พวกตระกูล อ่า เอ็ม พี สองแปดเจ็ด พวก เอ็ม พี สองห้าแปด อย่างเงี้ยครับ สามารถหักได้เลย เพราะว่าเครื่องมันหมดประกันศูนย์แล้ว ในกรณีที่เราติดแทงข้างนอกอย่างเงี้ย แต่รุ่นพวกเนี้ย อ่า มันจะเลิกผลิตไปแล้วครับ เราสามารถหักได้เลย ถ้าในกรณีที่เรา จะดึงตัว อันนี้ออกมาครับผม ตัวถาดส่งกระดาษออกมา จากนั้นก็ ทำความสะอาดโดยใช้แปรงนะครับ ผมปัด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 แบบนี้ ตัวนี้เราจะถอดหรือไม่ถอดก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ถ้าในเคสไหนที่เราไม่เคยทำเราไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ ผมกลัวประกอบเข้าไม่ได้ เช็ดประมาณนี้ ปัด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  หรือจะเป็นขนาดของ ช่องแปรงสีฟันอย่างเงี้ย มันจะง่ายครับผม ปัดปัดปัดทำความสะอาด จากนั้นแล้วก็ เช็ดด้วย ผ้าแห้งแล้วก็ ลงสเตคลีนนะครับ ผมจะไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ จะไปแบบไวเลย เช็ดประมาณนี้ หลังจากที่เราเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้าไปครับ ตรงนี้เราสามารถเช็ดได้นะครับ เหลืองลงไปเลย หลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็ ทำการขันปิดฝานะครับ ประมาณนี้ ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วในการทำความสะอาดเครื่อง แต่ถ้าในเคสไหนที่เราแกะเครื่องทำความสะอาดนะครับ แกะเอาตัวอะไหล่อะไรออกมาข้างนอก เราก็ต้องเสียบปลั๊กเปิดเครื่อง แล้วก็สั่งปริ้นดูว่าเครื่องใช้ได้ปกติหรือเปล่านะครับ ก็ให้เราเสียบปลั๊ก แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ รอสักครู่ แล้วก็ใส่ตัวกระดาษเข้าไปนะครับ รอสักพักถ้าเครื่องขึ้นเลขหนึ่งตรงนี้ก็คือเครื่องปกติพร้อมใช้งานได้เลย แต่ถ้าเครื่องไม่ปกติ มันจะขึ้นโค้ด error ตรงเนี้ย เป็นสามหลัก อาทิเช่น อี ศูนย์ หนึ่ง อี ศูนย์ สอง อี ศูนย์ สาม หรือ พี ศูนย์ หนึ่ง พี ศูนย์ สอง พี ศูนย์ สาม เราก็ต้องมาแก้อีก ถ้าในกรณีที่เราแกะเครื่องทำความสะอาดนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้แกะก็มันขึ้นแบบนี้ก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ในการทำความสะอาดเครื่องปริ้นของตระกูล Canon ทุกรุ่น ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ในการทำความสะอาดเครื่องปริ้นทุกรุ่น เคสนี้ผมก็ยกตัวอย่างเป็น Canon MP287 สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาพูดคุยและรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือจะติดตามทาง YouTube ช่องซ่อมจนพัง Facebook ซ่อมจนพัง เพจ Facebook ซ่อมจนพัง ไอ ดี ไลน์ สุพัฒน์พงษ์โมโนสองห้าสามห้า S U P A T P O N G M O N O สองห้าสามห้า ถ้ากดแล้วก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ